แค่คนอื่นไม่รู้ในสิ่งที่คุณรู้ไม่ได้แปลว่าเขาโง่ ศาสตราจารย์คนหนึ่งเดินทางขึ้นเรือเล็กเพื่อไปพักผ่อนยังเกาะอันห่างไกล ระหว่างที่กำลังรอบนเรือเบื่อๆศาสตราจารย์ก็ชวนคนบนเรือพูดคุยไปเรื่อยเปื่อย น้องๆทำงานบนเรือมีความรู้เรื่องสมุทรศาสตร์ไหมเออไม่ค่อยเข้าใจครับพี่ เด็กบนเรือตอบแบบยิ้มแห้งๆศาสตราจารย์ยิ้มมุมปากพร้อมกับพูดต่อว่า แล้ววิทยาศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ สังคมศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ ภาษาศาสตร์ น้องมีความรู้เรื่องอะไรบ้าง เด็กเดินเรือเริ่มเสียความมั่นใจในตัวเอง พร้อมกับตอบไปว่า ผมไม่ค่อยได้เรียนหนังสือครับพี่ ผมช่วยงานพ่อเดินเรือมาตั้งแต่เด็กๆครับศาสตราจารย์จึงได้ทำเสียงต่อว่า เนี่ยไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเขาบ้างเลย หลังเลิกงานก็คงเอาแต่เล่นเกมละสิ เป็นคนรู้น้อยก็ต้องยอมยากจนลำบากเดินเรือเหมือนกับพ่อเลยเนาะเด็กเดินเรือก็ได้แต่ก้มหน้าศาสตราจารย์ก็ดูพึงพอใจที่ได้ขิงเด็กจู่ๆพายุเข้ากระทันหัน ฝนตกหนักคลื่นแรงมาก น้ำเริ่มเต็มเรืออย่างรวดเร็วศาสตราจารย์เริ่มหวั่นใจหน้าซีดกลัวจนแสดงออกเด็กเดินเรือเห็นก็ยิ้ม แล้วก็ถามศาสตราจารย์ว่าพี่รู้ไหมผมเนี่ยโตมากับทะเล ว่าแต่พี่เคยได้ยินเรื่องของลอยตัวศาสตร์เอาชีวิตรอดกลางทะเลศาสตร์ฉลามศาสตร์บ้างไหมครับศาสตราจารย์ก็ตกใจ พร้อมกับพูดว่าอะไรฉลามอะไรใครจะไปเคยเรียนเรื่องพวกนั้น เด็กเดินเรือที่เพิ่งใส่เสื้อชูชีพเสร็จก็ยิ้มหันมาบอกว่าถ้างั้นก็ขอให้สนุกกับวิชา เจอกันชาติหน้านะศาสตร์